ปาท่องโก๋การบินไทยไม่บินก็ฟินได้แต่กลิ่นนี่โชยมาเลยมาตั้งแต่กี่โมงฮะ
มาถึงนี่ประมาณตีตีสี่พอดีครับผม
ตีสี่โอ้ก็หวังว่าจะอร่อยนะพี่นะ
ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
<laughs> นี่ตีห้าครึ่งก็มีประมาณ สิบแปด สิบแปดคน นี่มันต้องแบบเบิ่มเบิ่มเป็นไงฮะสีสันดู Workpoint Review อะไร work บอก work ตอนนี้ก็อีกห้าทีตีห้าฮะเช้ามากถ้าเกิดตาแบบปือๆก็ขอโทษด้วยนะครับคือวันนี้เราตั้งใจที่จะตื่นเช้าเพื่อไปต่อคิวซื้อปาท่องโก๋ของการบินไทยกินกันครับ จากที่สืบมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกกันว่าการต่อคิวเนี่ยโหดมากบางคนนี่ไปแคมปิ้งกันตั้งแต่เช้าเลย เช้าๆแบบนี้นะได้ปาท่องโก๋อร่อยๆกับกาแฟ อเมริกาโน่ร้อนๆสักแก้วเนี่ยน่าจะฟินมากฮะ แต่ว่าระหว่างทางก็เดี๋ยวขอหลับสักตื่นก่อนนะ จริงๆแล้วไปสืบมาว่ามันมีหลายสาขาเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นดอนเมืองแล้วก็ตรงวิภาวดีแล้วก็ตรงสีลมป่ะนี้จำไม่ได้แต่วันนี้เรามาใกล้ๆบ้านอยู่ที่ดอนเมืองครับ นี่ตีห้าครึ่งก็มีประมาณ สิบแปด สิบแปดคน
ไปเรารีบไปรอ
โหเดี๋ยวไปรอก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเยอะกว่านี้ เวลาที่ร้านปาท่องโก๋เปิดเนี่ยเขาจะเปิดหกโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งแต่ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าหมดเร็วมากอยู่ไม่เคยถึงเก้าโมงเลยหลังจากที่กระทะร้อนเสร็จเนี่ยเขาจะแจกบัตรคิวใช่ไหมฮะแล้วสามารถนั่งรอตามที่ตรงไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกก็เขาจำกัดจำนวนคนหนึ่งคนไม่เกินประมาณสี่ชุดเดี๋ยวรอดูฮะว่าจะได้กินกันกี่โมง พอดีได้นั่งข้างๆกับพี่ที่มาคนแรกพอดีครับก็เลยอยากรู้ว่าพี่เขามาจากไหนแล้วก็มาตั้งแต่กี่โมงฮะ
มาถึงนี่ประมาณตีตีสี่พอดีครับผม
ตีสี่โห
ครับผมใช่ครับ
ตีสี่คนเยอะไหมฮะ
ยังไม่มีใครเลยครับผม
เขาเปิดยังครับพี่
ยังเลยครับผม
ยังเลยแล้วก็
ผมมาเจอแต่รปภข้างใน รถก็ยังไม่มีสักคันเลยครับ
อ๋อ ได้ยินมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะผมก็
ใช่ครับผมใช่ครับ
มาลองแล้วกันอยู่ใกล้ๆบ้านวันนี้
ครับผม
ก็หวังว่าจะอร่อยนะพี่นะ
ครับผมใช่ครับ
<laughs> จากมารอตั้งแต่มืดๆตอนนี้ฟ้าจ้าแล้ว คิวรันแล้วครับ คนที่หนึ่งที่คุยไว้ไหมครับพี่น้อยได้รับปาท่องโก๋กลับบ้านไปแล้วโห ผมก็ ยี่สิบ คิวฮะ เดี๋ยวรอไปก่อน แต่ว่าแป๊บเดียวแหละ ปาท่องโก๋การบินไทยไม่บินก็ฟินได้
สโลแกน
ใช่ไม่บินก็ฟินได้ครับสโลแกนของปาท่องโก๋การบินไทย แป้งของเขาเนี่ยเป็นสูตรแป้งหมักที่มียีสต์ที่พอดีกรอบนอกนุ่มในราคาก็ไม่แพง
เมื่อกี้เช็คคิวมาตอนหกโมงหกนาทีเขาบอกว่ามีเจ็ดสิบเจ็ดคิวแล้ว
เยอะมาก แต่ก็ยังรับเรื่อยๆนะฮะจนกว่าของจะหมดแต่กลิ่นนี่โชยมาเลย ยี่สิบสองยี่เอ่อหกโมงยี่ห้าคิวที่ยี่สิบเอ็ดอีกสองคิวก็ถึงคิวผมแล้ว
กี่โมงแล้ว
รอมานานมาก ตีต่ำๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดี
ยี่สิบสามค่ะ ใส่ตู้เย็นนะคะยังไม่
ยี่สิบสามฮะถึงคิวแล้ว แล้วแบบกลวยนี่คือมัน
เอาไหมครับครับได้
เอาก็อะไรครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
มีแบบกลวยด้วย มีแบบกลวยด้วย
เกลียวป่ะครับเกลียว
เกลียวเกลียวเกลียว
เกี่ยวเกี่ยว
เขินเลย
โอ้โหโอ้ย
ส่งมอบค่ะ
ส่งมอบสินค้า
คร
ครับผัมครับ
บ
มาใหม่นะคะ
หอมมากหกโมงครึ่งพอดี พระเจ้าปาท่องโก๋
ร้องแต่กี่โมง
รอหนึ่งชั่วโมงออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า
ทำไมเขาถึงได้เกลียวอะคะ คือหนูซื้อแปดถุง
หนูคิวที่เท่าไหร่
หนูคิวที่แปด
มาร้องแต่กี่โมง
ตีสี่ค่ะ แต่ว่ากลับรถผิด ก็เลยมาถึงนี่ตีห้า หนูมารอตั้งนานหนูไม่ได้เกลียว แต่ว่าทำไมเขาได้คะ
เขาเลือกหน้าตาเปล่า
ก็เดี๋ยวไปหาที่ชิมกันดีกว่าฮะ เพราะว่าตอนนี้ท้องหมดแล้วฮะโอเคไป ก่อนจะไปชิมกันเนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ปาท่องโก๋การบินไทยมาแล้ว ผมก็เอามันกลับมากินที่บ้านนะฮะ เพราะว่า กินแถวนั้นอะถ้าเราบ่น เดี๋ยวเขาแบบแอบมอง เดี๋ยวเขาว่าเรา ที่ผมเอามาวันนี้ก็จะมีเป็นนี่เป็นเกลียวแบบนี้หนึ่งอัน กับอีกอันนึงก็จะเป็น standard แต่ว่าจะเป็นไซส์พี่เบิ้มใหญ่มาก ตัว dip ครับเป็นนมสด นี่เป็นนมข้นหวานสินมข้นหวานกับ signature ของเขาคือมันม่วง นี่ แต่เดี๋ยวจะเริ่มจากชิมแบบไม่จิ้มอะไรก่อน เป็นการ test รสดั้งเดิมของเขาว่า tasty ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างปาท่องโก๋ที่รอหนึ่งชั่วโมงนะฮะอยู่ในมือเราแล้ว อือหือ อันดับหนึ่งเลยคือกลิ่นที่ตอนที่อยู่ข้างหน้ามันหอมมากแล้วพอหลังจากที่กลับมากินเนี่ยความหอมของตัวแป้งที่ไม่ได้อมน้ำมันเหมือนปาท่องโก๋แบบตัวละบาทสองบาทอันนี้เรื่องของกลิ่นส่วนเรื่องของรสชาติเนี่ยกินที่แบบไม่จิ้มเลยเลยอ่ะผมว่ามันมีความ มันเป็นความเหนียวนุ่มแต่มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นไม่เข้าว่าหนึบๆดีกว่าเมื่อเราลองฉีก เห็นไหมครับว่ามันมันขาดกันยากมากมันมีความเหนียว กลิ่นน้ำมันดีมากรสชาติเค็มๆหน่อยๆแต่ไม่เค็มมากแล้วก็มีความจืดๆหวานๆปนๆกันถือว่าเป็นรสชาติที่ดีนะแต่อยากลองชิมแบบ เกลียวเราต้องลองชิม อืม ผมว่าเกลียวอร่อยเกลียวกรอบกว่าครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหม เนี่ยพอเคี้ยวปุ๊บมันมีความกรอบเพราะว่ามันบางกว่ามันไม่เหนียวมันไม่แน่นกว่าแต่ผมชอบแบบเกลียวมากกว่าเพราะว่าบางทีแป้งมันไม่ได้หนาเกินไปนะ เนี่ยผมว่าเนี้ยเคี้ยวเสียงแบบดังแน่นอน เนี่ยขนาดกลับมากินที่บ้านเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะมันก็ยังมีความสดใหม่อยู่ยังมีความกรอบอยู่ ก็ต่อไปเนอะเดี๋ยวจะมาลองจิ้มกับดิบมันม่วงให้ดูก่อน ขอจิ้มมือเปล่าๆก่อนดีกว่าชิม หอมเหมือนกินขนมไทยอ่ะหอมกลิ่นกะทิลอยมาแต่ผมว่าถ้าเกิดจะให้อร่อยอ่ะต้องกินกับปาท่องโก๋เพราะว่าเขาเคลมมาแล้วว่ามันม่วงเนี่ย the best the best นี่มันต้องแบบเบิ่มๆเป็นไงฮะสีสันดู อืมอร่อยมันมีความหอมของตัวแป้งที่มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบแล้วก็มีแป้งที่มันไม่มีกลิ่นน้ำมันอ่ะมาเจอกับกลิ่นมันม่วงที่มัน หวาน หอม เออรสชาติมันออกมาดีมากผมไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเป็นศัพท์แบบ ทางอาหารนะแต่รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมาก ส่วนอันต่อไปก็จะมาลองจิ้มนมข้นหวานให้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงจะเฟี้ยวเท่าสังขยามันม่วงหรือเปล่านี่ นี่พอเป็นกิมมิค อืม อืม ก็โอเคนะไม่ค่อยประทับใจเท่ามันม่วงเพราะว่าอันเนี้ยเรากินบ่อยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่แต่มันจะแปลกตรงที่ว่าเนื้อของปาท่องโก๋อ่ะมันก็แตกต่างจากปาท่องโก๋ทั่วไปที่เราซื้อกินตามแบบท้องถนนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะลองเอามันม่วงกับปาท่องโก๋มาแบบบอมรวมกัน
มันม่วงกับขนมข้นหวาน
เออ อันนี้ผมขอจิ้มเยอะๆเพราะว่าอร่อย ตัวนมข้นหวานเนี่ยขอจิ้มนิดเดียวเพราะมันหวานมากกลัวว่ามันจะแบบหวานเกินไปนี่ดูสิเนี่ย มีความเป็นลาวาไหม อืม หวานมากหวานมากไอ้ตัวนี้มันจะมีความหวานอยู่แล้วพอมารวมกับนมข้นหวานเนี่ยยิ่งหวานเข้าไปใหญ่เลยถ้าเกิดเลือกกินก็เป็นมันม่วงไม่ก็นมข้นหวานไปเลยก็ดีถ้าเอามารวมกันผมรู้สึกว่ามันรสชาติมันไม่ต่างกันมากไม่ work ไม่ work Workpoint Review อะไร work บอก work ทีนี้จะมาพูดถึงความคุ้มค่าดีกว่ากับปาท่องโก๋การบินไทยว่ามันคุ้มค่ามากแค่ไหนผมใช้เวลารอปาท่องโก๋หนึ่งชั่วโมงเต็มๆความคุ้มค่ากับการไปรอแล้วก็หลังจากกินเนี่ยผมถามตัวผมเองนะผมว่าผมไม่คุ้มคือการที่เราตื่นเช้าเพื่อไปรอการกินปาท่องโก๋อ่ะมันดูธรรมดาเกินไปอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว้าวขนาดนั้นอ่ะคือถ้าเกิดเป็นการรอกินแบบมากาเสะกินเนื้อย่างญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่มันโอเคเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไกลตัวแต่เป็นปาท่องโก๋ที่สามารถเดินไปหน้าปากซอยก็สามารถซื้อได้มันก็เลยไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับเรื่องการรอหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเรื่องราคาใช่ไหมห้าสิบบาทได้ปาท่องโก๋สามตัวแล้วก็มี dip มาหนึ่งอันที่เป็น dip มันม่วงกับอีกอันนึงสามสิบบาทได้ปาท่องโก๋สามตัวเหมือนกันแต่เป็นได้ dip นมข้นหวาน ก็รู้สึกว่าหนึ่งเลยนมข้นหวานยังรู้สึกว่าไม่คุ้มรู้สึกว่าคุณไปซื้อแบบปาท่องโก๋ทั่วไปแล้วก็จิ้มกับนมข้นหวานในตู้เย็นก็ได้แต่พอถามว่าเป็นมันม่วงเนี่ยเฮ้ยผมว่าเจ๋งคือผมก็ไม่รู้ว่าในประเทศเราเนี่ยมันมีร้านขายปาท่องโก๋มันม่วงมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่าอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินมันม่วงรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยบวกกับตัวปาท่องโก๋ที่เขาคิดมาอย่างดีแล้วว่ามันจะเข้ากันได้อะเออมันอร่อยมากสำหรับตัวมันม่วงเนี่ยผมรู้สึกว่าคุ้มสำหรับตัวมันม่วงเอออยากจะแนะนำเพื่อนๆละกันที่รู้สึกว่าปาท่องโก๋มันยังฉีกไปได้มากกว่าปาท่องโก๋ทั่วไปเงี้ยก็ลองไปดูครับลองไปชิมกันได้ลองไปซื้อดูของปาท่องโก๋การบินไทยนะ work ครับสรุปจุดเด่นสองจุดแล้วกันสำหรับปาท่องโก๋การบินไทยที่กินมาวันนี้หนึ่งเลยขอเริ่มที่มันม่วงขอสรุปสั้นๆว่าหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อมตัวเนื้อของปาท่องโก๋เนี่ยผมรู้สึกว่าอร่อยเลยไม่มีกลิ่นน้ำมันมีความหนืดหนืดของแป้งแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่กลวงปกติเวลากินปาท่องโก๋เนี่ยมันจะกลวงกลวงกรอบๆแต่อันเนี้ยไม่กลวงครับเนื้อแน่นมากกินเปล่าๆก็อร่อยกินกับมันม่วงนี่ยิ่งอร่อยเลยสำหรับวันนี้ก็ถือว่า work ครับรวมกันรอดอยู่ด้วยกันรอดแยกกันก็รอดนะเหมาะสำหรับสโลแกนที่แบบคุณการบินไทยก็คิดมาเลยว่าไม่บินก็ฟินได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ลองกินแล้วรู้สึกรสชาติยังไงคอมเมนต์คุยกันได้ส่วนสำหรับคลิปหน้า Workpoint Review จะมารีวิวเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่รีวิวครั้งหน้าครับสวัสดีครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอแบบไปนอนก่อนง่วงมาก